วันนี้เจ๊ปุ้ยพามาร้าน
อย่ามั่วเธอแหละ
ที่ว่า ชื่อร้านอะไรนะ เซลเลอร์ ดันปิด ไม่มีคนสักคนหนึ่ง ฮะบาร์อะไรเงียบเลย แต่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้ แดดไม่ร้อน เหมาะกับการท่องเที่ยวทะเลจริงๆ โหวิวสวยมากเลยตรงนี้ ดูดิ
อยาก
เออ นี่ต้องมาถ่ายคลิปอยู่ อ๋อสรุปทำไงครับ หาร้านอื่นเหรอ?